ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้แม่บวรลักษณ์ ค่ะทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะคุณแม่ หยิบ ยกเลยนะคะค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งราคาห้าร้อยค่ะอันนี้เป็นราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะคลิปผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะเป็นค่ะ คุณแม่เป็นผ้าไหมมือสองนะคะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะมีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยคุณยายขออภัยทุกท่านนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะคุณแม่ก็จะอยากทำให้มันดีที่สุดนะคะแต่ว่าการผ้ามือสองเป็นการผ่านการใช้งานมาแล้วนุ่งมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นรอยขูดเขียนนิดหน่อยคุณแม่ขออภัยนะคะถ้าสายตาเรามองไม่ถึงไม่เห็นนะคะค่ะขออภัยด้วยค่ะค่ะคุณแม่ก็ตรวจผ้ากลางคืนค่ะ ค่ะไม่ค่อยมีเวลานะคะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะหมายเลขเก้านะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะผืนนี้ผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะแต่เป็นสีธรรมชาติค่ะเอาไปตัดเสื้อหรือเอาไปเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้นะคะค่ะท่านจะทำเป็นลายกระจายเป็นยายลายหยาดฝนแบบนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยนะคะผืนนี้ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะออกโทนสีอิฐนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะผ้าผืนนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะออกโทนสีธรรมชาตินะคะ ค่ะว่าถามท่านเป็นสีธรรมชาติสีแก่นขนุนค่ะท่านบอกค่ะ
เขียน
ค่ะทอแบบหยาดฝนนะคะ
ตายายเขียนก็ได้
ราคาอยู่ที่ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะ
อืม
ค่ะตัวนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ ยิ้มต้อนรับก่อนนะมีญาติมาหาค่ะตั้งพักก่อนนะคะพักก่อนนะคะพักก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไปก่อน สวยใช่ไหม
ค่ะนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้คุณยายรักขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะงานเก่างานโบราณนี้ส่วนมากจะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะถึงเป็นผ้าเก่าก็ยังสวยนะคะผ้าไหมค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ เป็นราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะคลิปนี้นะคะ ค่ะสนใจผืนไหนที่ดูคุณยายอยู่นะคะดูคุณยายรักอยู่นะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะให้ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะผืนนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกดอกนะคะ ค่ะอยู่ในสภาพสวยนะคะเจ็ดร้อยบาทในสภาพสวยงามนะคะ ค่ะท่านนุ่งแค่ครั้งเดียวนะคะบางท่านก็ ค่ะไปเจอคุยกันง่ายก็ นุ่งแค่ครั้งเดียวท่านก็ออกมาขายให้คุณยายนะคะ ค่ะนุ่งแค่ครั้งเดียวนะคะ ผ้าไหมมือสองเนี่ยค่ะบางท่านหายากมากนะคะหายากที่สุดค่ะ ค่ะคุณยายยังค่ะบางท่านยังยอมรับคุณยายว่าไปหายังไงถึงหาได้ค่ะ ค่ะหายากมากนะคะดูในภาพนะคะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะแม่บอลรักผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะยังทอแบบโบราณอยู่นะคะเพราะว่า ค่ะเป็นลายก็ลายเก่าลายโบราณค่ะเป็นไหมก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะของเก่าของโบราณมีอยู่ที่ยายลักษณ์นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะสนใจผืนไหนนะคะที่นั่งดูคุณยายอยู่นะคะ ค่ะทักคุณยายมานะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีเขียวค่ะออกโทนสีเขียวหัวเป็ดนะคะของเก่าของโบราณค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะเอาไปตัดเป็นกางเกงค่ะตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะคะแต่เป็นชุดยาวเหมือนคุณยายใส่ก็ โอเคนะคะเพราะว่าผ้าไหมมือสองนี้มันนิ่มนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ในโทนสีม่วงค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะหมายเลขสิบสองค่ะดูหมายเลขนะคะเวลาทักคุณยายมาค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงค่ะผืนนี้ออกโทนสีม่วงมังคุดนะคะ ค่ะถึงว่าเป็นผ้าเก่าก็สวยนะคะค่ะนิ่มมากค่ะเป็นผ้ามือสองนี่จะนิ่มนะคะ ค่ะเอาไปตัดเป็นกางเกงค่ะให้ค่ะให้กับคุณยายคุณย่าของเราก็ได้นะคะเวลาพาท่านไปพบหมอพบแพทย์นะคะ ค่ะคุณยายเห็นเขาตัดให้ใส่คุณยายไอใส่ไปหาหมอสวยมากค่ะงามค่ะ ตัดเป็นกางเกงขาตรงนะคะอัดผ้ากาวไปนิดหน่อยก็สวยนะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะคุณยายค่ะดูตามภาพนะคะ ค่ะถูกใจผืนไหนทักคุณยายมานะคะนั่งดูคุณยายอยู่นะคะ ค่ะมันเป็นออกโทนโทนนี้เป็นโทนสีเม็ดมะขามแก่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะผ้าไหมมือสองนี่นิ่มนะคะผิวสวยค่ะ ใส่สบายนะคะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะ ให้ลูกให้หลานทำให้แล้วก็กดติดตามนะคะเวลาโทรมาหาคุณยายและส่วนมากไม่ทันนะคะ จะได้แต่ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่จะไม่ค่อยทันผ้ามือสองค่ะเพราะว่า ท่านไม่กดติดตามค่ะต้องกดติดตามนะคะเวลาคุณยายทำคลิปมันจะได้เด้งขึ้นเร็วนะคะ ค่ะจะได้ทันเพื่อนค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนค่ะ งามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะผืนนี้ก็นิ่มมากค่ะออกโทนสีสดใสนะคะ ค่ะสีออกสีแดงค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณอยู่นะคะ ค่ะนิ่มพลิ้วใส่สบายนะคะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนสวยในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายลักษณ์มาได้นะคะ ค่ะวันนี้คุณยายขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายเล็กๆนะคะ ค่ะส่วนมากคนเก่าคนโบราณนี้จะชอบใส่ผ้าลายเล็กๆนะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นลายเก่าลายโบราณนะคะเป็นลายขอค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับผู้สูงวัยนะคะเอาไปตัดกางเกงตัดเป็น ไอ้ผ้ากระโปรงรูดหัวรูดให้คุณยายใส่เวลาคุณยายอยู่บ้านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะมันเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะเป็นลายขอนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะถ้าเป็นผ้ามือสองนี้ ส่วนมากจะเจอไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่คนโบราณแต่ก่อนท่านจะ เสร็จจากภาระการงานค่ะทำไร่ทำนาท่านจะ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะพาลูกพาหลานทำทอผ้าไหมใส่นะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ค่ะ ค่ะผ้ามือสองถึงเป็นผ้าเก่าก็สวยนะคะสวยแบบไหมนะคะ ค่ะสวยไม่สางค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะก็ผ่าน ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะผืนนี้เป็นสีเขียวนะคะเขียวหัวเป็ดนะคะนิ่มมากค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ งามมากนะคะผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะจะนิ่มนะคะใส่สบายนะคะใส่สบายตัวนิ่มมากค่ะ ค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะ คุณยายจะอธิบายให้เข้าใจนะคะ ทุกท่านที่ดูคุณยายอยู่นะคะ บางท่านก็ถามบอกว่า ผ้ามือสองนี่กลัวเจ้าของเขาตามมานะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณยายซื้อผ้าไหมมือสองจากซื้อกับคนที่คุยกันได้จ่ายเงินกันได้นะคะ ถ้าคนไร้วิญญาณไปแล้วคุณยายไม่สามารถเอามาได้นะคะ ลูกค้าต้องเข้าใจนะคะ เป็นคนจะเป็นผ้าที่ คุยกันและจ่ายเงินกันนะคะค่ะไม่ใช่ภาพแบบนั้นนะคะค่ะต้องเข้าใจนะคะ คุณยายอธิบายแล้วค่ะ ค่ะเป็นการซื้อขายมาแบบจ่ายเงินมาถึงได้มาของมานะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ สวยงามมากค่ะ ผืนนี้ เป็นขอนะคะ เป็นลายขอศิลามณีนะคะ ค่ะสวยงามมากสภาพใหม่นะคะผ้าผืนนี้เจ็ดร้อยบาทสภาพใหม่นะคะ คุณยายได้มาเบาคุณยายก็ปล่อยไปเบานะคะ ค่ะการซื้อขายไม่เหมือนกันแต่ละบ้านนะคะค่ะราคาเราคุยกันง่ายก็ได้ผ้ามาถูกนะคะ ค่ะคุยกันยากก็ได้ผ้ามาแพงค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีอิฐค่ะ เป็นลายขอศิลามณีสวยนะคะ ค่ะถูกใจในตาของท่านผืนไหนสวยในตาของท่านผืนไหนถ้าคุณยายมาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ ค่ะกดติดตามนะคะค่ะคุณยายขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ พี่น้องชาวไทยที่ดูคุณยายอยู่นะคะ ค่ะผืนนี้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะผืนนี้ก็สวยนะคะ แต่คุณยายได้มาเบาคุณยายก็ไปเบานะคะ คุณยายทำตรงไปตรงมานะคะ เป็นลายช่องทางน้ำไหลสภาพดีมากค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะท่านนุ่งอยู่ข้างเดียวนะคะ ท่านบอกนะคะ เหมือนก็ก็จริงนะคะ เพราะว่าไอ้คุณยายดูสภาพผ้านะคะ ค่ะใช้แค่ครั้งเดียวค่ะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ราคาพอหยิบพอจับนะคะ ช่วงสภาวะเงินฝืดเงินเคืองนะคะ
ไม่ใหม่ พอหยิบพอจับ
ค่ะสวยงามมากค่ะ
สวย สวยจริง
เจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะอยู่ภาพนิ่งนะคะ ค่ะถ้าคุณยายมาได้นะคะค่ะทักแม่บวรลักษณ์มาได้ค่ะ
พอรัก
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ดูคุณยายอยู่นะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ